สวัสดีค่ะ หมอพรรักษ์ หมอผ่าตัดตา ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน และศัลยกรรมเปลือกตา หมอตาเฉพาะทางด้านต้อหิน วันนี้เราจะมาคุยกันใน episode ที่เกี่ยวกับการใช้เลเซอร์รักษาต้อหินค่ะ มีการวิจัยคาดการณ์ว่าในปี สองพันสี่สิบ จะมีคนที่เป็นต้อหินทั่วโลกทั้งหมดมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนค่ะ และเป็นคนที่มีต้อหินมุมเปิด มากกว่า ห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกค่ะ คิดง่ายๆนะ ก็ เกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งประเทศเลยค่ะ ความสำคัญก็คือเวลาที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นต้อหินหรือหมอบอกว่าเป็นต้อหินแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการรักษาไปตลอดชีวิตดังนั้นเนี่ยไม่แปลกนะที่คนไข้จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกปี ปัจจุบันนี้เวลาที่บอกว่าเออเป็นต้อหินเนี่ย ก็จะได้รับการหยอดยาเพื่อที่จะลดความดันตาใช่ไหมคะ การลดความดันตาเนี่ยเป็นเพียงการรักษาปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยหนึ่งที่พบว่าถ้าเอาความดันตาลงแล้วเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่นะก็จะไม่บอดไม่มีการเปลี่ยนแปลงของโรคในทางที่แย่ลง ดังนั้นการรักษาด้วยการลดความดันตาจึงเป็นการรักษาที่เรารักษากันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ ปัญหาของยาหยอดตาเนี่ยก็คือว่าคนไข้ที่หยอดไปนะจะต้องหยอดตลอดชีวิต แล้วทีนี้บางยาเนี่ยมันมีสารกันบูด พอมีเสร็จคนไข้ก็จะเกิดผลข้างเคียงจากสารกันบูดนั้น ไม่ว่าจะเป็นตาแดง เคืองตา ตาแห้ง หรือผิวตาไม่ดี ผิวตาอักเสบ เปลือกตาคล้ำ ขนตาคล้ำ เป็นต้น นอกจากนี้นะคะ คนไข้ก็อาจจะลืมหยอดบ้าง ต้องตั้งเวลาหยอดบ้าง สรุปก็คือลำบากชีวิตในการที่จะหยอดยา บางคนเนี่ยไม่ใช่หยอดยาตัวเดียวนะ ห้าหลอดเลย บางยาบางชนิดเนี่ยก็จะต้องแช่ตู้เย็น เพราะฉะนั้นเวลาแบบคนไข้อยากจะเดินทางไปไหนไกลๆเนี่ยก็ต้องใช้น้ำแข็งใส่ยากระติกน้ำแข็งใส่ยาไปแล้วก็เอาไปด้วยอย่างเงี้ย ก็คือชีวิตลำบากมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย คนก็เลยคิดการรักษาด้วยเลเซอร์ขึ้นมาค่ะ รักษาด้วยเลเซอร์นี้เองนะ ก็เพื่อที่จะเอ่อคิดว่ามันน่าจะช่วยลดความดันตาได้ แล้วก็ปิดจุดอ่อนของการหยอดยาต่างๆ ผลแทรกซ้อนจากการหยอดยาต่างๆขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่มนุษย์เราเนี่ยคิดได้ขึ้นมา ไปก็แล้วแต่นะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยอยากจะรักษาลดความดันตาให้มันลดลงใช่ไหม แต่จุดประสงค์จริงๆอ่ะของการรักษาต้อหินในปัจจุบันอ่ะก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเคสนะคะ มีเคสหนึ่งเนี่ยรักษาด้วยยาทั้งหมดห้าตัว แต่ความดันตาก็ดี การมองเห็นก็ดี ลานสายตาก็ดี แต่การที่หยอดยาห้าตัวในแต่ละวันน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะเอ่อแล้วก็มีผลแทรกซ้อนจากยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตาแดง คันตา ไม่สบายตาน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลาเลย อันเนี้ย ก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์คนไข้คนนี้ได้ถึงแม้ว่าความดันตาจะลดลงดีเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของโรค เพราะฉะนั้นหลักการในการรักษาของในหมอตาต้อหินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็จะยึดเอาคุณภาพชีวิตของคนไข้เนี่ยเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยใดๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะเทียบว่าคุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้นไหมนี่พอนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาก็คือการใช้เลเซอร์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายชนิดด้วยกันค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้เราก็เลยเอ่อมาเรียนรู้นวัตกรรมเกี่ยวกับเลเซอร์ว่าในการรักษาต้อหินเนี่ยมันมีเลเซอร์แบบไหนบ้างค่ะ ซึ่งเลเซอร์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอยู่ สี่ ชนิดด้วยกัน อันแรกก็คือเลเซอร์ที่เรียกว่าเลเซอร์ trabeculoplasty หรือ เอส แอล ที อันนี้จะใช้ในต้อหินมุมเปิดค่ะ ต่อมาเลเซอร์ที่สองที่พบบ่อยมากๆ ใช้กันบ่อยมากๆ ก็คือเลเซอร์ แอล พี ไอ หรือเลเซอร์ Peripheral Iridotomy และสุดท้ายนะคะเป็นกลุ่มที่สามก็คือจะใช้ในการทำลายตัว Ciliary body ก็คือทำลายตัวที่สร้างน้ำในลูกตาให้ความดันตามันลดลงก็คือพวก อี ซี พี หรือ เอ็ม จี พี นะคะสำหรับวันนี้ที่อยากจะโฟกัสอะก็คือได้แก่เรื่องของเลเซอร์ในกลุ่มแรกค่ะ เลเซอร์ต้อหินมุมเปิดหรือ เอส แอล ที เอส แอล ที นี้นะคะย่อมาจากคำว่า Selective Laser Trabeculoplasty ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะได้มาเจาะลึกกันนะคะว่าตัว เอส แอล ที เนี่ยมันคืออะไร มันมี กระบวนการ mechanism กลไกทำอย่างไรให้ความดันตาต่ำ และ เรื่องของใครที่จะเหมาะเป็นแคนดิเดตในการที่จะทำเลเซอร์ เอส แอล ที นี้ นอกจากนี้ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของผลแทรกซ้อนของเลเซอร์ เอส แอล ที สุดท้ายนะคะอยากจะพูดงานวิจัยในเรื่องของ RIGHT Trial เป็นงานวิจัยที่ ตามคนไข้ไปทั้งหมด หก ปีด้วยกันในคนไข้ที่ยิงเลเซอร์ เอส แอล ที เดี๋ยววันนี้เราจะได้มารู้กันหมดทั้งหมด หก หัวข้อดังที่กล่าวมาแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ ใครที่อยากจะรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษนะ หมอก็ทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ใน description สามารถที่จะกด time stamp แล้วก็ข้ามไปข้ามมาดูได้ตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับประวัติศาสตร์ของเลเซอร์ เอส แอล ที นะ ก่อนก่อนที่มันจะมาเป็น เอส แอล ที มันไม่ได้เป็น เอส แอล ที เลยนะ มันเป็นเลเซอร์ที่เรียกว่า เอ แอล ที ค่ะ ตัว เอ แอล ที นี้นะ มันจะใช้อาร์กอนเลเซอร์ trabeculoplasty ยิงไปที่มุมตาที่ตรงตำแหน่งที่เป็นเม็ดสีเขาเรียกว่า pigment ที เอ็ม ของมุมตา ยิงไปเสร็จเนี่ย ก็จะคิดว่ามันอะเกิดการอักเสบ ของตัว trabecular meshwork ก็คือสรุปแล้วเนี่ย ทางระบายน้ำมันก็เพิ่มขึ้น ทำให้ความดันตาลดลงจากการที่มีน้ำออกจากตามากขึ้น แต่ทีเนี้ยเลเซอร์ เอ แอล ที อ่ะมันเริ่มมาตั้งแต่สมัย หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ บวกบวกนะ แต่ มันมีปัญหาค่ะ คือปัญหาเนี่ยนะ ก็คือว่าผลแทรกซ้อนมันเยอะ คือแทนที่จะยิงมุมตาใช่ไหม ยิงไปแล้วไม่มีอะไร มันเกิดรอยแผลเป็น เกิดผังผืดให้กับมุมตา เกิดกลายเป็นจากมุมเปิดไปเป็นมุมปิด เออแล้วสุดท้ายเนี่ยความดันตาก็ไม่ลง ดังนั้นเนี่ยเลเซอร์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของตัว เอส แอล ที เนี่ยเป็นเลเซอร์ที่ ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วในปัจจุบันนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ย สมัยก่อนนะ การใช้ยามันก็ popular ใช่ไหม ยาหยอดตาเนี่ย ไอตัวเลเซอร์ เอ แอล ที หรือว่า เอส แอล ที เนี่ย มันจะใช้มาแค่แบบเหมือนเป็นการรักษาร่วม แต่พอมี ตัวงานวิจัยที่ชื่อว่า Light Trial Light ที่แปลว่าหลอดไฟอะนะ ขึ้นมานะคะ มันศึกษาว่าตัว เอส แอล ที เนี่ยจะเป็นการรักษาแรกหรือว่า first line ในการที่เป็นได้ไหมเนี่ย อันเนี้ย มันก็เลย แพร่หลายขึ้นมาในปัจจุบันนี้ค่ะว่า เอส แอล อี เนี่ยสมมติคนที่วินิจฉัยต้อหินเลยเนี่ย สามารถที่จะยิงต้อหินมุมเปิดนะ สามารถที่จะยิง เอส แอล ที เป็นการรักษา แรกได้เลย สรุปนะคะ การพัฒนาในสมัยก่อนจาก เอ แอล ที มาเป็น เอส แอล ที จากรักษาที่เคยร่วมให้ยาก่อน แล้วก็เอาเลเซอร์ไปร่วม แต่ปัจจุบันเนี้ยเลเซอร์ตัวแรกขึ้นมา ก่อนเลย แล้วถ้าเกิดไม่ดีขึ้นค่อยใช้ยาร่วม เราจะไปเรียนรู้กันทั้งหมดในวันนี้ค่ะสำหรับ เอส แอล ที นะคะ ย่อเต็มๆว่า Selective Laser Trabeculoplasty เป็นเลเซอร์ที่ Selective ใช้เครื่องเลเซอร์ที่เรียกว่า เอ็น ดี แยก ห้าสามสอง นาโนเมตร ยิงเข้าไปที่ตำแหน่งมุมตา ตำแหน่งมุมตาที่เป็นสีสีเป็น pigment คือ Trabecular Meshwork ยิงไปนะคะก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในตัว Trabecular Meshwork Trabecular Meshwork เป็นอวัยวะที่สำคัญมากที่จะทำให้น้ำในตาระบายออกไปทางนั้นนะ พอระบายออกเสร็จเนี่ยน้ำจากการที่มันสร้างสร้างมาพอมันระบายออก มันก็จะเกิด ความดันตาลดลงเป็น balance ของของเหลวภายในลูกตานะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่อ mechanism หรือว่ากลไกการออกฤทธิ์เนี่ยเอ่อกลไกการที่มันทำยังไงให้ความดันตาลดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนแจ่มแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เชื่อว่ามันเนี่ยพอยิงมันก็จะเกิดการอักเสบเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ไปทำให้โครงสร้างของตัว ที เอ็ม ที่เป็นตัวระบายหลักๆของน้ำในลูกตาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เปลี่ยนแปลงไปจนมันสามารถที่จะทำให้ตัว ความดันตาลดลงได้ เพราะว่าการที่เราจะยิงเข้าไปในที่บริเวณ ที เอ็ม ได้อะค่ะ เราจะต้องใช้เลนส์พิเศษส่อง ก็คือเลนส์ดูมุมตาเนี่ยแหละ ส่องเข้าไปให้เห็น ที เอ็ม การที่จะเห็นได้ก็คือมีแค่ต้อหินมุมเปิดเท่านั้นนะ มุมปิดก็เลยไม่เห็น ดังนั้นเลเซอร์ชนิดนี้ก็เลยเป็นเลเซอร์ที่ใช้ในต้อหินมุมเปิด หรือคนที่เป็นความดันตาสูง แล้วก็มีมุมเปิดค่ะ มีการศึกษาหนึ่งเขาก็ได้เขียนรีวิวได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะว่า เอส แอล ที เนี่ย ใช้ในอยู่ สาม แบบด้วยกันในปัจจุบันนี้ที่เขารีวิวมานะเอ่ออันแรกนะคะคือเป็นการรักษาแรกค่ะ อย่างที่บอกว่า คนไข้ที่เป็นต้อหินมุมเปิด หรือว่าคนที่มีความดันตาสูงแล้วแบบเสี่ยงที่จะเป็นต้อหินเนี่ย เอ่อ กลุ่มนี้ไม่เคยรับการรักษามาเลย พอวินิจฉัยปุ๊บรักษาด้วย เอส แอล ที เลย เขาเรียกว่าเป็น first line หรือว่าเป็น primary therapy นะคะ ซึ่ง งานวิจัยที่เป็นเหมือนงานวิจัยหลักๆของการเอา เอส แอล ที มารักษาเป็น first line เนี่ยก็คือ Light Trial ซึ่งจะพูดต่อไปในตอนท้ายนะว่ามันคืออะไรมันทำยังไงกันแน่นะคะ อันที่สองที่เอาเจ้า เอส แอล ที เนี่ยมาใช้ก็คือเป็นการรักษาเสริมเข้าไปค่ะ นี้จะเป็นกลุ่มที่เคยได้รับยามาแล้ว เคยได้รับการผ่าตัดมาแล้ว แต่ความดันตายังไม่ดี ในต้อหินมุมเปิดยังไม่สามารถลง ความดันตาไม่ลงไม่ลดลง แล้วก็โรคก็ยังดำเนินต่อไป อันเนี้ยก็เอาเลเซอร์เนี่ยมารักษาในกลุ่มนี้ได้ เป็นกลุ่มที่สอง เรียกว่า adjunctive therapy คือการรักษาที่เพิ่มเติมเข้าไป จากการรักษาอื่นๆ กลุ่มที่สามที่มีการนำมารักษาก็คือ replacement therapy หมายถึงว่า จากเดิมคนเนี้ยเคยหยอดยามาตลอด หยอดยาต้อหินมาตลอดเลย แต่วันดีคืนดีเนี่ยเอาตัวเลเซอร์เนี่ยมารักษาแทนเลย ไม่ใช้ยาละ ใช้เลเซอร์แทนก็หยุดยาได้ไม่ต้องหยุดยา อันนี้จะเป็นการใช้งานในกลุ่มที่สาม เรียกว่า replacement therapy สรุปจากรีวิวข้างต้นก็จะสรุปได้ว่าในการรักษาคนไข้ต้อหินทั่วโลกในปัจจุบันเนี่ยจะเอาเลเซอร์เนี่ย เอส แอล ที มาใช้ใน สาม กรณี กรณีแรกคือเป็นการรักษาแรกเลย บทสดๆใหม่ๆ เพิ่งวินิจฉัยยิงเลย อันที่สองเป็นการรักษาที่เสริมเข้าไปจากที่เคยใช้ยาที่เคยผ่าตัด ส่วนอันที่สามเป็นการรักษาที่เกิดแบบเอามาแทนที่ หมายถึงว่าพอวินิจฉัยแล้วได้รับการรักษาด้วยยาแล้ว เอาเลเซอร์มาแทนที่ยาดีกว่า แล้วก็หยุดยาได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรักษาด้วยเลเซอร์ในปัจจุบันเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ ต้อหินชนิดไหนที่สามารถที่จะเอามารักษาด้วย เอส แอล ที ได้อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ต้องเป็นมุมเปิดค่ะ มุมเปิดเนี่ยเป็นมุมเปิดชนิดที่ไม่ทราบสาเหตุก็คือ primary Open Angle Glaucoma พี โอ เอ จี ไม่ทราบสาเหตุ แต่ต้อหินมุมเปิดที่มีสาเหตุเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกทุกอันนะ ก็คือมีแค่ตัว Pseudo Exfoliation Glaucoma หรือ Pigmentary Glaucoma เนี่ยจะได้ ส่วนไม่แนะนำให้มารักษาด้วยเลเซอร์ชนิดนี้นะคะ เป็นมุมเปิดก็จริง แต่เกิดจากเส้นเลือดที่มันงอกผิดปกติ หรือเกิดจากการอักเสบในลูกตา เป็นโรคลูกตาอักเสบ ม่านตาอักเสบ แล้วเป็นแบบต้อหินมุมเปิดขึ้นมา หรือเป็นกลุ่มที่มี angle recession คืออุบัติเหตุแล้วตัวตามุมตาเนี่ยมันไม่ปกติ มันแบบเหมือนเลยจากจุดเกาะไป ซึ่งอันเนี้ยเลเซอร์ตัว เอส แอล ที เนี่ยก็ไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ในการยิงค่ะ และต้อหินมุมปิดเนี่ยก็ยิงไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่าเวลาจะยิงอ่ะมันก็ต้องยิงเข้าไปในตัว ที เอ็ม ใช่ไหม ที เอ็ม เนี่ยจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเป็นต้อหินมุมเปิดนะคะ สรุปเนี่ยคนที่จะยิงได้อ่ะก็มีคนที่เป็นต้อหินมุมเปิด ชนิดที่เป็น primary นะคะ หรือ พี โอ เอ จี นั่นเองกับคนที่เป็นอยู่ดีๆความดันตาก็สูงเลย แต่ว่ายังไม่มีการทำลายขั้วประสาทตาหรือการทำลายลานสายตาอันนี้จะเรียกว่า ocular hypertension ก็คือตรวจเจอว่าความดันตาสูงเฉยๆเนี่ย เอส แอล ที เนี่ยก็มีบทบาทในการรักษานี้ได้นะคะ pseudo exfoliation glaucoma เนี่ยก็สามารถรักษาได้ แล้วก็ตัว pigment dispersion glaucoma อันนี้ก็รักษาได้ค่ะ pseudo exfoliation ถ้าใครเนี่ยยังไม่รู้จักนะ ให้ไปดูวิดีโอนะคะ ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของชนิดของต้อหินมุมเปิดมาได้พูดไว้แล้วนะคะ อย่างละเอียดวิธีการยิงนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์ ไม่ต้องห้องไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัด เวลาที่จะยิงเนี่ยก็คือยิงอยู่ที่ห้องห้องยิงเลเซอร์นี่แหละ ก็จะเป็นเครื่องให้นั่งคนไข้นั่ง คุณหมอเนี่ยก็นั่งยิงเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีการหยอดยาชา ตอนยิงนะ แล้วก็ใช้เลนส์พิเศษที่ส่องไปเห็น ที เอ็ม ค่ะ แล้วก็ยิงไป สามร้อยหกสิบ องศารอบตา ก่อนยิงอาจจะมีการให้ยาลดความดันตา เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ความดันตามันสูงเหมือนยิงแบบเฉียบพลันได้ ให้ยาชาอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ หลังยิงเนี่ยสามารถกลับบ้านได้เลย โดยที่ไม่มีความเจ็บนะคะ หลังยิงอาจจะต้องมาวัดความดันตาก่อนก่อนกลับบ้าน แล้วก็มานัดตรวจความดันตาอีกครั้งหนึ่ง จากตัว selective laser trabeculoplasty หรือ เอส แอล ที เนี่ยมันเป็นเลเซอร์ที่ใช้พลังงานน้อยมาก ผลแทรกซ้อนจากการยิงเนี่ยจึงแบบน้อยมากๆเลยนะคะ ผลแทรกซ้อนจะแบ่งเป็นกลุ่มที่พบพบได้ บ่อยๆ แต่ว่าไม่รุนแรงกับกลุ่มที่รุนแรงแต่พบได้ไม่บ่อยเลยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดูกันนะคะ กลุ่มที่พบได้บ่อยๆเนี่ยแต่ไม่รุนแรงค่ะ ก็คือการมีการแบบเหมือนปวดนิดๆ เคืองนิดๆหลังจากยิง มีอักเสบนิดๆหลังจากยิง มีความดันตาสูงขึ้นหลังจากยิงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเนี่ยไม่ต้องให้ยาอะไรเลยนะ พวกการแบบที่พูดมาเมื่อกี้มันสามารถที่จะหายไปได้เลย ส่วนผลแทรกซ้อนที่รุนแรงมาก แต่พบน้อยๆมากๆเลย พบแบบ เออแทบจะตั้งแต่ยิงมาก็ยังไม่เคยเจอเลยนะคะ อันแรกก็คือเป็นเหมือนกระจกตาอาจจะบวมได้ค่ะ หรือว่ามีแบบเหมือน เหมือนได้รับพลังงานแบบกระจกตาเซนได้รับพลังงานแล้วมันฝ้าๆอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าเป็นแบบการอักเสบที่แบบโอ้โหเห่อขึ้นมาแบบเยอะมากๆ ความดันตาสูงมากๆ หรือมีเลือดออกเนี่ยก็เป็น ผลแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าพบน้อยมากๆค่ะ หลังจากยิงไปแล้วนะคะ ก็จะอาจจะมีการให้ยาลดการอักเสบได้หรือว่าไม่ต้องให้เลยก็ได้นะคะ หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วนะคะ บางหมอบางคนก็อาจจะให้ยาลดการอักเสบ สี่ถึงเจ็ด วัน หรือบางคนเนี่ยก็ไม่ให้เลยก็ได้ เพราะว่าเชื่อว่าอยากจะให้ตัวเอ่อ ที เอ็ม หรือว่า Trabecular Meshwork เนี่ยมันอักเสบนิดๆจะได้ลดความดันตาได้ค่ะ ถือว่าเป็นการยิงเลเซอร์ที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร แล้วก็สามารถที่จะกลับบ้านได้เลย มาดูผลลัพธ์กันบ้างนะคะว่าตัวเลเซอร์เอ่อ เอส แอล ที เนี่ยมันมีแบบเออประสิทธิภาพในการที่จะลดความดันตาได้เท่าไหร่ค่ะ อย่างของ Right Trial นะคะ ก็ได้บอกว่าประสิทธิภาพของ เอส แอล ที เนี่ยเอ่อค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆ ผลแทรกซ้อนน่ะน้อยมากๆนะคะ ก็คือมีความปลอดภัยมากๆ แล้วก็มี cost effective หมายคือหมายถึงว่าเอ่อเมื่อเทียบราคาแล้วกับการรักษาแล้วเนี่ยก็คือโอเคนะคะ Right Trial เนี่ยก็คือเป็นการศึกษาให้ตัว เอส แอล ที เนี่ยมาเป็นการรักษาแรกเลย พบว่าในคนไข้ที่เป็น ต้อหินมุมเปิด แล้วก็ตัวความดันตาสูง คนที่เป็นความดันตาสูงเนี่ยสามารถลดความดันตาได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของเคสทั้งหมดนะคะ มีการศึกษาอันนึงนะคะ เป็นอันนี้เป็นเอ่อ retrospective study หมายถึงว่าเขาเอาแบบข้อมูลมาแบบดูย้อนหลังอะ่ะ มันก็คือการศึกษาแบบเนี้ยมันเอ่อเนื่องจากเอาข้อมูลมาดูย้อนหลัง มันไม่ได้มีการควบคุม ไม่ได้มีการแบบเหมือนใส่การทดลองแล้วทดลองไปข้างหน้า มันก็จะมีการอคติต่างๆในในตัวการทดลองอยู่แล้วนะคะ แต่งานทดลองนี้ก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของลานสายตาของคนไข้ที่ได้ยิง เอส แอล ที ไปเนี่ยพบว่าสามารถที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัดได้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอ่อ ไปทำอะไรเพิ่มเติมนะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่เป็นได้ใช้ยานะคะใน สิบ ปีค่ะ การศึกษาหลายๆการศึกษาถึงประสิทธิภาพของตัว เอส แอล ที นะคะ ก็พบว่าได้ประสิทธิภาพดีค่ะ โดยเฉพาะในการศึกษาของ RIGHT Trial นะคะ ซึ่งศึกษาว่าเอา เอส แอล ที เนี่ยมาเป็นการรักษาแรกเนี่ย ก็พบว่าสามารถที่จะลดความดันตาได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในคนไข้ที่เป็น Open Angle Glaucoma หรือต้อหินมุมเปิดกับ Ocular Hypertension ว่าคนที่เป็นความดันตาสูงเนี่ยสามารถที่จะลดได้นะคะ มีการศึกษาอีกหลายการศึกษาเลยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของลานสายตาค่ะ ก็พบว่าแบบเออโรคเนี่ยมันไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ ไม่ต้องไปผ่าตัดได้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อเทียบกับ กลุ่มที่ใช้ยานะ แล้วก็มีการศึกษาบอกว่าสามารถที่จะลดยาได้ก็มีนะคะ มีการศึกษาว่าเอ่อทำเอา เอส แอล ที เนี่ยมาทำในกลุ่มที่เป็นตัว pseudo exfoliation glaucoma ไม่ไม่ใช่ primary glaucoma ไม่ใช่แบบต้อหินที่ไม่ทราบสาเหตุต้อหินมุมเปิดอื่นๆเนี่ยได้ไหมก็พบว่าได้ประมาณนี้ สรุปแล้วนะคะ เอส แอล ที เนี่ยในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยพบว่าประสิทธิภาพดี สามารถที่จะลดยาได้ บางงานวิจัยก็บอกว่าลดยาได้มากกว่าตัวยาหนึ่งตัว บางงานวิจัยก็บอกว่าตัวยาหนึ่งตัว ลดการที่จะเปลี่ยนแปลงโรคให้แย่ลง ลดการผ่าตัดในอนาคตได้สำหรับในแง่ของประสิทธิภาพ effective เนี่ยคิดว่าไม่ได้ติดปัญหาอะไรในเรื่องของ เอส แอล ที นะคะว่าก็คือก็ได้ผลดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนาะจะได้ผลดีหมด จะเห็นว่าตัวเลขอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะมีอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษา ต้องปรึกษาคุณหมออีกทีนึงนะว่าอย่างตัวตัวของผู้ป่วยเองเนี่ยที่ที่เป็นต้อหินนะคะมันสามารถที่จะยิงแบบ เอส แอล ที ได้หรือเปล่า เราจะได้ผลหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลว่ามีข้อบ่งชี้หรือว่ามีเข้าเกณฑ์ในการที่จะสามารถยิงแล้วตอบสนองได้หรือไม่ค่ะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยก็พบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ได้ผล นอกจากนี้นะคะ ถามว่ายิงไปแล้วเนี่ยยิงซ้ำได้ไหมตัว เอส แอล ที เนี่ยยิงซ้ำได้ค่ะเอ่ออาจจะต้องดูรอดูความดันตาก่อนนะคะ ว่าความดันตาเนี่ยไม่ตอบสนอง หรือว่าพอนานๆไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เอส แอล ที เนี่ยยิงแล้วครั้งเดียวจะอยู่ตลอดชีวิตเลย มันก็จะมีบางช่วงที่ความดันตาเนี่ยขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะยิงซ้ำได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอันหนึ่งของ เอส แอล ที นะคะ ต่อมานะคะมาดูกันถึงงานวิจัยที่ชื่อว่า Light Trial ย่อมาจาก Laser in Glaucoma and Ocular Hypertension การศึกษานี้นะคะเขาก็มีจุดประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะดูว่าถ้าเอาเลเซอร์ เอส แอล ที เนี่ยมารักษาเป็นการรักษาแรกอะเมื่อเทียบกับยาในแง่ของความมีประสิทธิภาพลดความดันตา ในแง่ของ quality of life หรือคุณภาพชีวิต cost effective มันดีกว่าไหม เมื่อดูไปนานๆทั้งหมด หก ปี หลังจากรักษาค่ะ ง่ายๆนะ ก็คือมันเทียบกันว่ายิงเลเซอร์ใช้ยากลุ่มไหนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่ากัน มีการลดความดันที่ดีกว่ากัน มี cost effective ที่ดีกว่ากันนะคะ อันนี้ก็คือตามไปด้วย หก ปีเป็นการดูการวิจัยของการศึกษานี้นะ ดีไซน์ของงานวิจัยรูปแบบนะคะ ก็คือเป็น prospective multi-center randomized control trial เป็น อาร์ ซี ที คือแบ่งคนไข้ออกเป็น สอง กลุ่มเลยค่ะ แล้วก็ตามไปข้างหน้า หก ปีเลย กลุ่มหนึ่งเลเซอร์เริ่มต้น กลุ่มหนึ่งใช้ยาเริ่มต้น แล้วก็ดูตามไปทั้งหมด หก ปีนะคะ ซึ่งคนที่เขาจะเอามาวิจัยในงานวิจัยนี้เนี่ยก็คือคนที่เป็นต้อหินมุมเปิด หรือเป็น ocular hypertension คนที่มีความดันตาสูงโดยที่ยังไม่ได้ทำลายขั้วประสาทตากับลานสายตานะแล้วก็เอามาเริ่มต้นด้วยการรักษาด้วย เอส แอล ที หรือใช้ยาค่ะ งานวิจัยนะเขาก็จะเอาคนเข้ามาทำใช่ไหมคะ เอ่อ ก็อ่ะสมมติได้คนที่เป็นต้อหินมุมเปิดแล้ว ความดันตาสูงแล้ว ก็เอามา แรนดอม เอามาสุ่มดูว่าใครจะได้ยิง เอส แอล ที ก่อน ใครจะได้เอาเอ่อยาก่อน ก็เอาไปนะคะ ซึ่งคนที่ได้ เอส แอล ที ก่อนเนี่ยเขาอนุญาตนะ สมมติเอ่อตรวจไปนานๆไปความดันตาขึ้นอนุญาตให้ทำซ้ำได้ถึง สาม ครั้ง ส่วนคนที่ได้ยาเนี่ย ถ้าตรวจไปตรวจไปความดันตาขึ้นเนี่ย ก็อนุญาตให้ทำ เอส แอล ที ได้เหมือนกันนะ แต่เขาจะดูว่าตัวหลักการรักษาแรกอะ่ะ เออ อันไหนเนี่ยมันดีกว่ากัน เขาจะดูอันแรก การรักษาอันแรกไม่ได้ดูแบบการรักษาที่มา add on ทีหลังนะนะ เออ ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะตามดูเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ หก ปีนะคะ ว่าเป็นอย่างไร อันเนี้ยเป็นจุดประสงค์หลักที่จะดูเลย จุดประสงค์รองก็คือเรื่องของตัวความเอ่อผลแทรกซ้อนมีอะไรไหม หรือตัวความดันตาที่มันลดลงนะคะ ผลสรุปของงานวิจัยนี้นะคะ ก็พบว่าที่ หก ปีนะคะ การรักษาด้วย เอส แอล ที เนี่ยมีความปลอดภัยสูง สามารถที่จะควบคุมความดันตาได้โดยไม่ต้องใช้ยาหยอดอะไร หรือว่าต้องการเอ่อผ่าตัดเพิ่มเติมอะไรนะคะ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นเอ่อตัวความดันตาสูง ต้อเป็นความดันตาสูงเฉยๆ แต่ไม่ได้เป็นต้อหินกับคนที่เป็นต้อหินชนิดมุมเปิดเนี่ยเอ่อแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลดว่า เรื่องของไม่ให้ตัวต้อหินเนี่ยเป็นมากขึ้น progression มากขึ้นนะคะ ลดการผ่าตัด ต้อกระจก ลดการผ่าตัดต้อหินได้ค่ะ ปัจจุบันนี้ในงานวิจัยเนี้ยเขาก็เลยเหมือนแนะนำว่าอาจจะทำเอา เอส แอล ที เนี่ยมาเป็นการรักษาแรกได้นะคะ ซึ่งจะเอามาเป็นการรักษาแรกไหมนั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวโรงพยาบาลหรือว่าตัว ที่ที่รักษามันมี เอส แอล ที อันนี้ไหมด้วยอันที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าในทุกที่ของประเทศไทยเนี่ยมันจะมีตัว เอส แอล ที นี้นะ อันที่สองเนี่ยก็คือต้องดูด้วยค่ะว่าเป็นต้อหินชนิดไหนและมีข้อห้ามในการที่จะยิง เอส แอล ที ไหม หรือว่าไม่มีข้อห้ามนะคะ อันที่สามเนี่ยก็คือว่าบางทีเนี่ย ไม่สามารถที่จะยิงได้ในวันนั้นเลย บางทีอาจจะใช้ยาหยอดไปก่อนสมมติเอ้ยมาถึงแล้วไม่ได้มีหมอต้อหินอยู่ณโรงพยาบาลขนาดนั้น แล้วก็มีความดันตาสูงมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะอาจจะใช้ยาหยอดไปก่อนนะคะ ซึ่งยาหยอดมันก็แบบง่าย แล้วก็สามารถแบบสั่งได้ได้เลยมีทั่วถึงทุกโรงพยาบาลค่ะ สรุปแล้วนะคะจากงานวิจัยทั้งหมดเนี่ยการรักษาด้วยเลเซอร์ เอส แอล ที เนี่ยก็เป็นการรักษาที่ มีประสิทธิภาพปลอดภัย สามารถที่จะลดการผ่าตัดในอนาคตได้ สามารถลดที่จะชะลอการที่โรคมันจะเปลี่ยนแปลงไปไปเร็วได้ ซึ่งก็มีประสิทธิภาพดีนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยหมอบางคนก็เริ่มต้นด้วยยาหยอดตา หมอบางคนก็เริ่มต้นด้วยการใช้ เอส แอล ที ในการรักษาต้อหินมุมเปิด หรือกลุ่มที่เป็น ocular hypertension ก็คือกลุ่มที่ความดันตาสูงเนี่ยได้นะงานวิจัยที่เพิ่งออกมาล่าสุดนี้เองนะคะ ก็อาจจะทำให้การรักษา เปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องดูเป็นคนๆไปนะว่าใครเนี่ยจะเหมาะกับการรักษาเริ่มการรักษาด้วยแบบไหน ต้องปรึกษาคุณหมอที่รักษาอย่างละเอียดค่ะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นการรักษาด้วยเลเซอร์ เอส แอล ที ในต้อหินมุมเปิดและโรคความดันตาสูงค่ะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเข้าใจในเรื่องของ เอส แอล ที มากขึ้นมากขึ้นสำหรับเลเซอร์อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น แอล พี ไอ Endo Laser Cyclophotocoagulation อี ซี พี หรือ เอ็ม ซี พี เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน episode หน้าค่ะสำหรับใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อสนับสนุนในการทำคอนเทนต์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ